สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เตือนภัยมิจฉาชีพแนวใหม่เจาะกลุ่มหลอกร้านอาหารโกยเงินหมื่น ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้แชร์คลิปวิดีโอเตือนภัยมิจฉาชีพแนวใหม่ที่เจาะกลุ่มร้านอาหารราคาแพงโดยคุณเอมี่เจ้าของช่องได้แชร์ภาพแชทสนทนาที่มีผู้ชายคนหนึ่งทักไลน์ของร้านอาหารมาเพื่อขอจองโต๊ะซึ่งจำนวนคนที่จองสูงถึง 24 คนและมีการพยายามเน้นย้ำว่ามีแขกผู้ใหญ่หลายท่านพร้อมทั้งส่งเมนูเฉพาะอาหารราคาแพงทั้งกุ้งแม่น้ำหอยเป๋าฮื้อเนื้อสันนอกปลากระพงและปูอย่างละ3เมนูราคารวมกว่า 18,000 บาทด้วยความที่เปิดร้านมากกว่า 20 ปีทำให้คุณแม่ของคุณเอมี่เอะใจว่ามีอะไรแปลกๆจึงขอให้จ่ายเงินมัดจำซึ่งปกติทางร้านจะไม่ได้เก็บมัดจำลูกค้าแต่ชายหนุ่มรายนี้ขอจ่ายเต็มเมื่อทางร้านส่งชื่อและเลขบัญชีให้กลับถามคำถามว่าผู้หญิงใช่ไหมครับตอนแรกก็ไม่ได้ติดใจอะไรหลังจากนั้นจึงรู้ว่าที่ถามเพราะจะเอาคำนำหน้าไปใส่ในสลิปปลอมซึ่งในสลิปใส่ว่านางสาวแต่เป็นชื่อของคุณแม่ฉะนั้นต้องเป็นนางอีกทั้งสลิปยังไม่มี QR code แอดมินร้านจึงแจ้งขอใหม่อีกฝ่ายจึงบอกว่าเดี๋ยวติดต่อฝ่ายบัญชีให้และความจริงก็มากระจ่างเมื่อลูกค้าชายคนนั้นส่งรูปไวน์มาถามว่าร้านมีตัวนี้ไหมทำให้เธอนึกถึงข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้ที่มีมิจฉาชีพทำในลักษณะนี้และขอให้ทักไปซื้อไวน์จากร้านที่ปลอมขึ้นเพื่อหลอกเอาเงินจากร้านอาหารโชคดีที่ทางร้านของเธอไม่ได้เสียหายอะไรเพราะไม่ได้ทำอาหารทั้งยังไหวตัวทันไม่ได้โอนเงินซื้อไวน์ร้านของมิจฉาชีพอย่างไรก็ตามถือเป็นอีกเคสอุทาหรณ์เตือนใจว่ามิจฉาชีพสามารถแฝงตัวได้ทุกรูปแบบในกรณีนี้ร้านอาหารต้องระมัดระวังในการรับลูกค้าอย่างเข้มงวด
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ